สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกวันนี้ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับ เข้าสู่โลกการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ qualify รอบที่ สาม ในกลุ่ม D ครับ matchday ที่ สี่ แล้วคุณผู้ชมครับ ครั้งนี้ทีมชาติไทยเราบินลัดฟ้ามาเยือนที่ประเทศไต้หวันกันบ้างครับ หรือไชนีส ไทเปที่สนามไทเปคอมมูนิติสปาลนะครับ stadium ประเทศไต้หวันคุณผู้ชมครับ มาจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้ ผ่านตัวเกม eFootball สองพันยี่สิบเอ็ด และทาง Football Gaming TM สิบหก ครับ เพราะฟุตบอลคือความสนุกรับหน้าที่ภาคบรรยายส่งมอบความสุขส่งตรงถึงคุณผู้ชมทุกท่านครับ รับชมเพื่อความบันเทิงและสนุกก่อนการแข่งขันจริงทุกท่านนะครับคุณผู้ชมครับร่วมส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยของพวกเราไปด้วยกันครับ ในส่วนนัดนี้ครับแข่งขันจริงในวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับอ้าวระบบของทางเจ้าบ้านครับ สี่ สาม สาม ครับยินดีต้อนรับแฟนไต้หวันหรือไชนีส ไทเปทุกท่านนะครับนำทัพโดยทางเบนชี่นะครับโอ้โหนัดที่ผ่านมาเกือบซัดไกลตั้งแต่ครึ่งสนามเลยครับ เอาแต่ตรงนี้เจอกับทีมชาติไทยมาแล้วครับระบบ สี่ สาม สาม ครับเสกสรรราตรีวันนี้โอ้โหได้ลงมาด้วยครับรวมทั้งกับอนันต์ยอดสังวานถูกใจไหมครับแฟนคลับฟุตบอลไทยครับ <laughs> มา ตรงนี้ความสนุกความมันครับใน matchday ที่ สี่ ครับลุ้น สาม แต้มในเกมเยือนของทีมชาติไทยกันครับคุณผู้ชมครับตรงนี้เกมเริ่มครับคุณผู้ชม ไชนีส ไทเปหรือไต้หวันเป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อนครับบุกจากซ้ายมาขวาในชุดสีน้ำเงินครับกริบสีฟ้าครับ เป็นชี่ครับ ย้อนมาที่ทางเชลชี่ เมงเชง ฝากเข้ามาตรงกลางชาวอันต้องย้อนซ้ายครับโอ้เปิดเกมรุกเข้าใส่ก่อนเลยครับ <laughs> จังหวะได้โยนตรงนี้ไปติดทางนิโคลัสมิเคลสันครับ โอ้ตอนนี้ ทางไชนีส ไทเปนี่ตกรอบเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ พวกเขาอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังจะถ่ายสายเลือดใหม่นะครับ ตรงนี้มาสู่ในบ้านของตัวเองทีมชาติไทยสกัดทิ้งไปก่อนครับเชาชี่ เก็บบอลไม่ได้ครับตรงกลางเหม่งเชงถึงชาวอันโหหลงกด บอลไม่ตรงกรอบครับ อันดับตารางคะแนนตอนนี้คุณผู้ชมครับกลายเป็นหกแต้มเท่ากันสามทีมคุณผู้ชมนั่นคือเติร์กเมนิสถานนะครับมีหกแต้มครับศรีลังกาหกแต้มและทีมชาติไทยของเราหกแต้มเท่ากันคุณผู้ชมโอ้โห แต่ไต้หวันครับตรงนี้ยังไม่มีแต้มเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นเข้ารอบกันต่อไปคุณผู้ชมโอ้โหกำลังใจช้างศึกครับนิโคลัสมิเกลสัน บอลแปะมาอนันต์ยอดสังวานครับ วันนี้ได้ลงเป็นตัวจริงแล้วครับโอ้โหเอาบอลโยนเข้ามาข้างในเชาชี่ วิ่ง speed บอลเข้ามาสกัดสกัดตรงนี้มา ยังแก้ไขกันได้อยู่ครับซูมิง ผลงานในนัดล่าสุดของทีมชาติไทยของเรานี่ก็เจอกับไต้หวันนี่เลยครับเปิดบ้านที่ราชมังคลากีฬาสถานสามารถ ทำได้ตามเป้าหมายครับเก็บไปได้สามแต้มครับจากผลการชัยชนะ สองศูนย์ โดยเสกสรรราตรีและ โอชนะทิพย์สงกสินคุณผู้ชมครับเมสซี่เจนี่แหละครับเดอะแบกอีกหนึ่งคนเลยครับ <laughs> ตรงนี้เอาธีรศักดิ์ ได้ลงเป็นตัวจริงครับขวาของนิโคลัสมิเกลสัน กลับมานั้นเจ้าสองวานครับเบนจามินเดวิส ได้กลับมาเล่นตำแหน่งที่ถนัดของตัวเองแล้วครับเป็นฟิลตัวรุกครับ <laughs> เอาขวามิเกลสัน ทั้งรุกทั้งรับนี่โอ้โหโวคาจริงๆครับ แล้วไม่มีปฏิเสธทีมชาติด้วยนะครับ ขอบคุณจริงครับพุทโซ่ครับ เรียกทีไรมาไม่มีบทเลยครับโอ้โหมันต้องแบบนี้ครับทีมชาติไทยโอ้โห ย้อนมาชนะทิพย์ครับ กลายเป็นพักหลังนี่ชนะทิพย์ มีประตูทั้งในนามทีมชาติและทางสโมสรค่อนข้างเยอะเลยครับดูครับตรงนี้ ได้ลองส่องครับบอลไม่ตรงกรอบ ฮานาล่าสุดของทีมชาติไทยเราเนี่ยพ่ายไปสองนัดคุณผู้ชมครับแล้วก็ชนะสามนัดครับโดยไม่มีเสมอเลยครับ เอาเดี๋ยวลุ้นตรงนี้ครับชนะต่อเนื่องเลยครับทีมชาติไทยครับเดินหน้าต่อเสกสรรฝากขวามีมิเกลซันครับต่อส้นมานัน ได้ลงเป็นตัวจริงครับตรงนี้เอาผ่านบอลเร็วๆตรงนี้มาโอ้โหสุภโชคครับ อ่าแลบมาเกือบได้โขกเต็มๆครับยัง ยังไม่โดนบอลครับ โอ้ทีมชาติไทยเราโอ้โหพยายามบุกหนักตั้งแต่ช่วง ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแรกในตัวเกมนะครับ เกมขึ้นมาทางฝั่งซ้ายก็เบนชี่ ฝากมาให้ชาวอัน ยกข้ามมาตรงนี้ หวันชัยหวันชัยโอ้โหสกัดทิ้งออกไปก่อนไม่ออกซะด้วยครับ โคชิ เลือกตรงกลางครับ มิงซูโยนมาที่ปูเลียง เอาละครับขวาโคชิ เล่นสั้นๆกับทางเวชี่ครับเขาผ่านบอลมาตรงกลางเสกสรรพยายามโอ้โหไล่เข้ามาบี้ก่อน เสกสรรราตรี นัดที่ผ่านมานี่เล่นดีจริงๆคุณผู้ชมครับโอ้โหอยู่ในช่วงที่มั่นใจทั้งสโมสรและในนามทีมชาติเลยครับ โอ้โหเริ่มต้นมาจากการเล่นในนามทีมชาติของเยาวชนคุณผู้ชมครับแล้วก็มาฟอร์มดีกับทางระยอง เอฟ ซี นะครับ อ่าผู้เล่นที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดปล่อยยืมตัวมาครับ วันชัยครับ ฝากตรงกลางมาชนาธิปสงกสิน ข้างหน้ามีสุภโชค ให้ธีรศักดิ์กดซ้าย ตรงกลางยังมีชนาธิปครับผ่านบอลซ้ายมาที่ทางวันชัย ยังหาช่องโยนไม่ได้ครับ ตัดเข้ามาเบนจามินเดวิสอุ้ยจากง้างขวาโอ้ย ยังโดนสกัดออกมาก่อนครับแถวสอง บอลกักกากันโคชิเก็บบอลได้ทีมชาติไทยต้องระวังนะครับครึ่งชั่วโมงผ่านตรงนี้ ยังศูนย์ศูนย์ครับเกมบุกของทางไชนีส ไทเป ปั๊มบอลจังหวะแรก เบนชีให้มาที่โพเลียง แล้วสุดท้ายครับไทยยังช่วยกันได้ดีอยู่ครับ มิเกลสันครับ เอาขอให้ได้เลื่อนชั้นไปในศึกบุนเดสลีกานะครับ เดินหน้ากันต่อครับจังหวะโมงนี้มาซูมิง เก็บบอลได้ครับ สามสิบสี่นาทีผ่านครับยังศูนย์ศูนย์ครับที่สนามไทเปมูนิสิปอลสเตเดียมนะครับ เอาเดินหน้ากันต่อครับชนาธิปสงกสินเล่นกับทางสุพรรณทองสงครับ จูดเบลลิงเซก <laughs> ชอบจริงครับฟอร์มดีคุณผู้ชมครับ สุภโชคสารชาติ เปิดบอลเข้ามา ได้ขึ้นฟาดครับ โอ้โหจังหวะการเข้าทำตรงนี้ของทางทีมชาติไทยครับสุภโชคไล่จี้มาจากริมเส้นทางฝั่งซ้ายครับหาจังหวะตวัดมาสุดท้ายครับเป็นทางอนันต์ยศสังวานครับ โอ้เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายคุณผู้ชมครับ ส่วนหน้าตัวเป้ารายเดียวของทีมชาติไทยในช่วงเวลานี้เลยครับ ชนาธิปครับเล่นสั้นๆกับธีรศักดิ์เผยพิมาย ธีรศักดิ์ ย้อนมา วันชัย เดี๋ยวต้องลุ้นอาการบาดเจ็บของทางโจนาธานเข็มดีด้วยนะครับเอาแต่ตรงนี้ ซัดไปบอลแฉลบออกหลังครับ ธีรศักดิ์ เริ่มหาช่องหาจังหวะซัดได้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ โอ้ถ้าดูครับแนวรับของเขาโอ้โหสีน้ำเงินเพียบเลยครับ ไม่แตกต่างจากนัดแรกคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดท้ายกว่าจะหาจังหวะเข้าทำนี่ใช้เวลาอยู่พักใหญ่เลยครับรูปเกมอาจจะอึดอัดหน่อยครับ เขามาเน้นตั้งรับครับดังนั้น ถึงเกมบุกต่อไปเรื่อยๆครับทีมชาติไทยบอลมีปั่นเข้ามาครั้งนี้ไม่ถึงอนันต์ครับ อ่าวันนี้อิชิลองจัดมายืนขวาเลยครับ นะครับมิเกลสัน เติมเกมรุกเข้ามา หมวนมาตรงนี้ โอ้ยยังแข็งแกร่งครับมิเกลสันถึงอันนั้นยอดสังวานโอ้โหยังครับ อ่า ดูจังหวะการขึ้นเกมทางฝั่งขวาครับความแข็งแกร่งของมิเกลสันครับเกือบได้แอสซิสต์ครับ โอ้โหสุดท้ายไปซัด ลูกดอกนอกกรอบเลยครับ แล้วผลงานของทาง ไชนีส ไทเปเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับ ห้านัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเก็บชัยได้เพียงแค่นัดเดียวครับไปเอาชนะทางอินโดนีเซียมา สามสอง ที่เหลือสี่นัดล่าสุด พ่ายทั้งสี่นัดเลยคุณผู้ชมโอ้โหเสียประตูนี่ โอ้สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกหก สิบเอ็ดเจอไทยเลยอีกสองเสียไปสิบสามประตูคุณผู้ชมครับ โอ้ในรอบสี่นัด เอาแต่ตรงนี้มาใหม่ครับอนันต์ฝากขวามามิกิสัน ทดเวลาหนึ่งนาทีครับโยนมาธีรศักดิ์เผยพิมายโอ้โหเฉียดไปเฉียดมาครับ เริ่มขยับเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ดูเกมที่ต่อเติมขึ้นมาครับยกมาหม่งสะบัดของธีรศักดิ์ครับ โอ้โหดูครับ กำลังจะทดครบหนึ่งนาทีแล้วผู้ตัดสิน เอาอะไรครับเป่าหมดเวลาครึ่งแรกไปก่อนครับ ยังศูนย์ศูนย์ครับคุณผู้ชมไชนีส ไทเปกับทางทีมชาติไทยของเราครับเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งหลังครับ กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับมาร่วมให้กำลังใจช้างศึกทีมชาติไทยของเรากันต่อคุณผู้ชมครับครึ่งเวลาหลังครับสี่สิบห้านาทีหลังจากนี้ทีมชาติไทยเราต้องเปิดเกมรุกใส่แบบเต็มที่เต็มเหนียวเลยครับ มาธีรศักดิ์เผยพิมายแต่จังหวะแรกกดโอ้โหดูครับ ว่าเริ่มบุกมาได้ต่อเนื่องเลยครับลูกทีมของทางมาซาทาระอิชิครับ โอ้โหดูครับ จังหวะที่ธีรศักดิ์ครับ หาจังหวะจบได้ดีเลยครับ แต่ ผู้รักษาประตูของทาง โอชนิเทเปนี่ เซฟกระจายตั้งแต่นัดที่เจอกับทีมชาติไทยที่ราชมังด้วยนะครับโอ้โหนัดที่ผ่านมาเอาสุดท้ายสองแตกจนได้ครับมานัดนี้ ลุยต่อครับเสกสรร บังบอลได้ขอลองกดโอ้โห ฮอตต่อเนื่องไปเลยครับเสกสรรราตรีครับ มา จูดเบลงเซครับ เอาดีใจตรงไหนครับโอ้โหตรงนั้นตรงนั้นมาหันหน้ามาแล้วเพื่อนก็วิ่งใส่สกอร์บอร์ดครับ เอายังไงเลยครับคุณผู้ชมครับ ดูเอาเดินกันล้วนเลยครับ โอ้โหสุดท้าย โอ้ขนลุกคุณผู้ชมครับโอ้โหกลายเป็นจูเบลงเซครับ ดูครับมาจังหวะความแข็งแกร่งครับ ไปเบียดกระแทกมาสุดท้ายบอลมันเหมือนมาตั้งให้ซัดเลยครับ ไม่ต้องถอยครับคุณผู้ชมครับ บอลเนี่ยครับมันง้าง จังหวะเสียหลักเนี่ยครับ วิ่งกดมาเต็มๆครับสวยสดงดงามเลยครับ โอ้โหขอเสียงแฟนคลับ ว่าเสกสรรราตรีหน่อยครับ อือหือแล้วทีมชาติไทยนี่เจอกันสามแมตช์ก่อนหน้านี้กับทางไต้หวันนี่เราชนะรวดเลยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นครับนัดนี้ชนะสี่นัดติดไปเลยคุณผู้ชมครับโอ้โหเอาธิติพันธ์ดีลงมาในครึ่งเวลาหลังครับ จังหวะของชนะทิพย์สงกสินเปลี่ยนแกนซ้ายโอ้โหแม่นยังกระจับวางครับสุภโชคสารชาติ ให้มาเบนจามินเดวิสครับย้อนมาเสกสรรราตรี โอ้กลายเป็นนัดนี้ครับเคลื่อนเกมรุกกันสนุกเลยครับวันชัยลงโยดเข้ามา <laughs> เขามีโมงผิดเหลี่ยมครับ จะว่าไปนัดนี้ก็คล้ายๆกับนัดแรกเหมือนกันนะครับโอ้โหรูปเกมครึ่งแรกก็ค่อนข้างอึดอัดครับสุดท้ายหาจังหวะเจาะเจาะได้จนเจอครับโอ้โหประตูแรกเป็นเสกสรรด้วยแล้วตรงนี้อีกทีหนึ่งครั้งที่สอง โอ้โหขอเป็นสุภโชคสารชาติบ้างเลยครับ สุดๆไปเลยครับทีมชาติไทย โอ้โหดูการแก้เกมของอิชิในครึ่งเวลาหลังครับ โอ้โหดูจังหวะที่เติมขึ้นมาครับจุดเริ่มต้น บอลโอ้โหคอสมาแล้วสุดท้ายสุภโชคสารชาติครับ อุ้ยแล้วเป็นเสกสรรราตรีแอสซิสต์ด้วยครับ โอ้โหหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ครับ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับเสกสรรราตรีครับโอ้โห ว้า โอ้ดีใจคุณผู้ชมครับจำลองการแข่งขันก็จริงครับแต่แอดมินรักฟุตบอลไทยเหลือเกินคุณผู้ชมครับโอ้โหมาให้กำลังใจทีมชาติไทยของเรานะคุณผู้ชมครับเดินหน้ากันต่อครับเบนชี่ ซ้ายฝากคืนมาเชาชี่ เบนชี่ให้มาที่เมงเชงโดนสุพันธ์ทองส่งครับกวาดไว้แม่นเลยครับ โอ้อย่างนี้ทีมชาติไทยของเรานี่ โอ้จะขยับขึ้นไปเป็นเก้าแต้มนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเอาแล้วลุ้นให้ทุกคู่ ทีมชาติทีมชาติไทยเรา เอาเอาให้พวกเขาสะดุดแล้วกันคุณผู้ชม เอาตรงนี้ถ้าเราชนะเราสามแต้มแน่ๆครับเก้าแต้มมีแน่ๆคุณผู้ชม มายังลุ้นกันต่อไปครับเบนจามินเดวิสมงเช็ดขึ้นมาธิติพันธ์พ่วงจันทร์สริงคาน โอ้เดี๋ยวต้องไปลุ้นกับทางอาการของ โอ้โหโจนาธานเข็มดีด้วยนะครับแล้วก็มีเจริญศักดิ์วงกรด้วยครับแอดมินเอาคนที่ ร่างกายฟิตพร้อมชัวร์ๆลงไว้ก่อนเลยนะครับ สบาซ้ายดักได้สวยครับสุภโชคสารชาติให้มา ธีรศักดิ์เผยพิมายให้อู้แล้วชนะทิพย์เหมือนมายืนฝั่งขวาครับเป็นตัวรุกฝั่งขวาครับ โอ้โหหลากหลายเหลือเกินครับ วันชัยโอ้วันนี้วิ่งดีเหลือเกินครับ <laughs> ได้รับโอกาสแทนทางศิษย์โสรดานะครับอีกหนึ่งคนก็โอ้ต้องลุ้นให้หายเจ็บกลับมาเร็วๆครับ ทีมชาติไทยเดินหน้าต่อครับ ธีรศักดิ์ย้อนขึ้นหลังมาเสกสรร จังหวะเปิดยาวโด่งขึ้นมาวันชัยอ้าวพักบอลได้ครับ หวนมาที่ริมเส้นลองตักหยอดมีโขกทิ้งแถวสองเสกสรรกลับมาเบนจามินเดวิสโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหพอกลับเข้าสู่ในตำแหน่งที่ถนัดครับ โอ้โหมาทันทีเลยครับมิดฟิลด์ตัวรุกตรงนี้ครับ ต้องเป็นตำแหน่งนี้ครับโอ้โห แล้วเป็นผลเลยครับ ในนัดแรกเบนจามินเดวิส เล่นเป็นศูนย์หน้าครับยืนเหมือนเป็นตำแหน่ง false nine ครับ โอ้โหก็เป็นโอกาสที่ได้ลองก็ถือว่าโอเคคุณผู้ชมครับ อาจะได้รู้ว่าเล่นได้หรือควรจะอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องครับ อ่าก็ เอาเลยครับตรงนี้เนี่ยครับโชว์ศักยภาพให้เห็นแล้วครับ โอ้โหซัดตุงๆเต็มๆเลยครับมิดฟิลด์ของทางอุทัยธานี เอฟ ซี ส่งเข้าประกวดแล้วครับ อุตสาใจคุณผู้ชมครับโอ้โห สามศูนย์ ครับทีมชาติไทยเรา กลายเป็นมา รัวประตูในช่วงครึ่งหลังครับ เข้าฟอร์มเข้าฝักเหลือเกิน เดินหน้ากันต่อครับเมงเชง จังหวะยกซ้ายมาสุภโชคสารชาติครับ ตักบอลตรงนี้มาเชาชี่ต้องสกัดทิ้งออกไปตรงกลางเสกสรรเก็บอีกแล้วครับโอ้โหเก็บหมดเลยครับเอาเบนจามินเดวิสบอลย้อนหลัง โพชี่ย้อนมาที่ทางโพเลียง จังหวะดักตรงนี้ชาวอันครับไหลซ้ายมา เดินหน้ากันต่อครับเบนชี่ พยายามเก็บคีนชีทให้ได้ก่อนนะครับตรงนี้มีมงสะบัด ลูกได้เสียของทีมชาติไทยของเราเนี่ยตอนนี้บวกหนึ่งนะครับโอ้ถ้าซัดสามลูกตรงนี้จะกลายเป็นบวกสี่นะครับโอ้โหแซงทั้ง เติร์กเมนิสถานและศรีลังกาที่มีบวกสอง เท่ากันคุณผู้ชมครับโอ้โหดังนั้น นัดสองถล่มไปเลยคุณผู้ชมทีมชาติไทยโอ้โห เดินหน้ากันต่อครับจังหวะบอลเล่นสั้นครับ จิ้มมาเบนชี่ แหวกเข้ามาข้างในครับกลับมาที่เชาชี่ลงได้ไหมครับยังไม่ได้ครับเปลี่ยนแกนมาทางฝั่งขวา อ้าวแล้วบอลไปโดนดักครับ ชนาธิปสงกระสิน ยกข้ามมาเอาธีรศักดิ์เกี่ยวได้ครับจังหวะแรกหลุดเดียวหลุดเดียวตรงนี้ขึงบอลแล้วกดโอ้โหประตูที่สี่มาเลยครับ โอ้ธีรศักดิ์เผยพิมายครับ ดูครับโอ้โหจัดไปครับ อ่า โอ้โจต้นธีรศักดิ์เผยพิมาย พยายามอยู่ทั้งเกมเลยครับโอ้โหแล้วจังหวะวางบอลยาวมาเนียนกริบเลยครับสุดท้ายครับวางขวาตรงนี้ โอ้โห เลือกหักข้อซัดไปตรงมุมซ้ายครับแล้วเครดิตเต็มๆอยู่ที่กัปตันเมสซี่เจเลยครับ โอ้โหดูครับทะยานเข้ามาครับธีรศักดิ์เผยพิมาย นี่เลยครับซัดก่อนเลย ต้องแบบนี้ครับทีมชาติไทยครับ โอ้โห โอกาสเก็บสามแต้ม เต็มๆครับคุณผู้ชมครับ โปรแกรมในนัดถัดไปคุณผู้ชมครับจะไปทีหนึ่งคือเดือนถัดไปนั่นคือสิบแปดพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปดครับไทยเราจะไปเยือนศรีลังกาคุณผู้ชมครับ สิบแปดนาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยคุณผู้ชม เตรียมสนุกกับช่องของเรานะครับ ฟุตบอลในนามทีมชาติสนุกและมันกันต่อเนื่องครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และที่สำคัญจบแมตช์นี้อย่าลืมเข้าไปรับชมนะครับศึกพรีเมียร์ลีกครับ แดงเดือด ลิเวอร์พูลเจอกับแมนยูช่องเราจำลองการแข่งขันไว้ด้วยนะครับและยังมีทั้งอาร์เซนอลที่จะไปเยือนฟูลแลมคุณผู้ชมครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ยึดจ่าฝูงยาวๆได้หรือไม่ครับโอ้โหและยังมีทั้งเชลซีนอตติงแฮมฟอเรสต์ไหนจะแมนซิตี้ อีกด้วยครับที่ไปดวลกับทางเอเวอร์ตันครับคุณผู้ชมโอ้โห ไทยลีกก็มีนะจะบอกให้คุณผู้ชมโอ้โห จัดให้เต็มๆแบบต่อเนื่องคุณผู้ชมครับอ่ะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับ ท้ายเกมในคู่ของเราตรงนี้เบนชี่คู่หุยว่าจังหวะปั่นโขกทิ้งไว้อีกทีนึง เอาละครับเบเชียพยายามจะวิ่งไปเก็บบอลตรงนี้มา จิ้มมาครับ หาช่องถ่ายบอลมาฝั่งขวา โดนดักดักจนได้ก็วันชัยขึ้นซ้ายมาที่สุภโชคสารชาติครับ ไปกระแทกมา ธีรศักดิ์เผยพิมายขวาขวาของชนาทิพย์ชนาทิพย์ล่อเป้าโอ้โห ลูโดโนกรอบไปครับ โอ้โหทีมชาติไทย วันนี้กลายเป็นครึ่งหลังมาแบบทุกทิศทุกทางเลยครับ โอ้เสียดายเลยครับทางเมสซี่เจ หวงชุยลินครับ สาดยาวขึ้นไปโอ้โหนัดนี้พยายามจะช่วยแล้วครับโอ้แต่แต่ละลูกนี่โอ้โหยากเกินต้านทานจริงๆครับ เดินหน้ากันต่อครับเบนจามินเดวิส ยกซ้ายมาวันชัย กลับมาตั้งใหม่หนึ่งสองดูดบอลแล้วแหมบอลยาวออกหลังไปครับ ช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนคุณผู้ชมอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยจากช่องของเราแล้วก็ขอให้กำลังใจพี่น้องที่ประสบปัญหาอุทกภัยอยู่นะครับขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีคุณผู้ชมครับ เอาเฮงๆรวยๆครับ เอา มาขวาตรงนี้ มิเกลสันหมวนหมาแหวกดื้อๆเลยครับตรงนี้ก็ยังสกัดทิ้งได้อยู่แล้วจบเกมครับคุณผู้ชมครับทีมชาติไทยของเราครับสามารถเอาชนะไชนีส ไทเปหรือไต้หวันไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ครับในการจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับแข่งขันจริงอย่าลืมมาร่วมให้กำลังใจนักฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ